สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ วิธีปฏิบัติในเรื่องของการไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ คือในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ การระบาดของโควิด สิบเก้า ทุกทุกคนนะคะ ก็ มีวิธีปฏิบัติในการที่จะ ลดการแพร่กระจายของ โรคนี้นะคะ โดยการที่แต่ละท่านก็ อยู่ที่บ้าน เพื่อที่จะหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ แต่ในบางครั้ง เราก็มีความจำเป็น ที่จะต้องออกไปซื้อหาของกินของใช้ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือในมินิมาร์ทในแฟมิลี่มาร์ทหรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆที่อยู่ใกล้ๆบ้าน หรือแม้แต่ใน ร้านขายของชำในละแวกบ้านเรานะคะ เอ่อวันนี้นะคะช่องของเรามีข้อแนะนำในการปฏิบัติเมื่อเราต้องออกไปซื้อของในสถานที่ดังกล่าวข้างต้นมาฝากกันค่ะ เนื่องจากว่า เชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ สามารถที่จะอยู่บนพื้นผิว ต่างๆได้เป็นเวลานานนะคะ โดยเฉพาะพลาสติกและก็สแตนเลส จะอยู่ได้หลายวันเลยทีเดียวค่ะ บางครั้งนะคะ การที่เราไปสัมผัสโดนไวรัสที่อยู่บนพื้นผิวของสิ่งต่างๆ ที่เราได้กล่าวมาแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถติดเชื้อได้ นะคะ ดังนั้น เราก็ต้องระวังให้มากนะคะ โดย มีข้อปฏิบัติ ง่ายๆดังนี้นะคะ ประการแรกนะคะ สวมใส่หน้ากาก อนามัยหรือหน้ากากผ้า ไว้ตลอดเวลาที่เราต้อง อยู่นอกบ้านนะคะ เราฝึกให้เป็นนิสัยเลยค่ะ จะก้าวเท้าออกนอกบ้านเนี่ย เราจะต้องสวมหน้ากาก ทันทีเลยนะคะ พี่น้องคะ ประการที่สองนะคะ ให้เราเตรียมถุงมือลาเท็กซ์นะคะ หรือถุงมือพลาสติกบางๆ ชนิดที่ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลย ติดตัวไปด้วยเสมอ นะคะ และเราก็ควรที่จะสวมถุงมือตลอดเวลาที่เราเลือกซื้อสิ่งของ นะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือในสถานที่ต่างๆ ที่เราไป ช้อปปิ้งนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีถุงมือ ก็ให้เราพกเจลแอลกอฮอล์นะคะ ติดกระเป๋าไว้ตลอดเวลาเลยค่ะ ตลอดเวลาที่เราอยู่นอกบ้านนะคะ เมื่อเราไปสัมผัสสิ่งของที่อยู่นอกบ้าน ปุ๊บนะคะ เราก็ล้างเจล ทันทีนะคะ ประการต่อไปนะคะ ก็ให้เราจดรายการสินค้าที่เราจะซื้อหรือที่เราต้องการซื้อเนี่ยนะคะ ลงใส่ กระดาษนะคะ แทนการจดลงในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะคะ เมื่อเราช้อปปิ้งเสร็จเราก็ฉีกกระดาษนั้นทิ้งไปทันทีนะคะ เพื่ออะไรล่ะคะ ทำไมเราถึงต้องจดรายการที่เราจะซื้อลงในกระดาษ ก็เพื่อที่เราจะลดระยะเวลาที่เราจะอยู่ในสถานที่นั้นๆให้ น้อยลง ที่สุดนะคะ นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ในเรื่องของการชำระเงิน ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้เราชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code ก็จะช่วยลดการ สัมผัสเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยลงไปได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่มี คิว อาร์ Code เราจำเป็นที่จะต้อง จ่ายเป็นเงินสดนะคะ พอเรารับเงินทอนนะคะ เราไม่เก็บเข้ากระเป๋าเรานะคะ เราให้เราเตรียมถุงแยกไว้ต่างหากนะคะ จากกระเป๋าที่จากกระเป๋าเงินของเรานะคะ เมื่อเรา แยกเงินทอนออกแล้ว พอกลับถึงบ้าน เราก็นำเงินเนี่ยออกไปตากแดด ข้อต่อไป เมื่อกลับถึงบ้านแล้วนะคะ ให้เรานำ สิ่งของที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ เช็ดทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนที่จะนำสินค้าทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในบ้าน ส่วนผักต่างๆเนี่ยให้ล้างทำความสะอาดก่อนที่จะเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะไม่สบายใจว่าเอ๊ะเราออกนอกบ้านแล้วเรา เหมือนมัน ไม่มั่นใจเนี่ยเราก็อาจจะอาบน้ำ หรือเปลี่ยนเสื้อผ้าทำความสะอาดร่างกายก่อนที่เราจะไปทำภารกิจอื่นๆในบ้านก็ ก็แล้วแต่นะคะ แต่ พวกเราทุกคนนะคะแค่เราไม่ไปรับเชื้อในช่วงนี้ ไม่ป่วยในช่วงนี้นะคะทุกคน เราก็สามารถช่วยชาติได้มากแล้วนะคะ เรายอมลำบากกันในช่วงนี้ สักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและก็บุคคลในครอบครัวรวมทั้งคนอื่นๆที่อยู่รอบข้างเรานะคะ โรคติดต่อ จะไม่ติดต่อ ถ้าเราไม่ติดต่อกัน ช่วงนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะทุกคน เพราะว่านอนอยู่บ้านเรา น่าจะสบายกว่านอนที่โรงพยาบาล แน่ๆเลยนะคะทุกคนคะ ก็คิดว่าข้อแนะนำในวันนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านได้ บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะคะแค่เราสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่อยู่นอกบ้านนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์ติดกระเป๋าไว้ตลอดเวลา สัมผัสสิ่งใดนอกบ้านปุ๊บเราล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ของเราทันทีแค่นี้ก็จะช่วย ลดนะคะการแพร่ระบาดของเชื้อลงได้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะถ้าท่านชอบใจคลิปวิดีโอนี้นะคะกดติดตาม ช่อง บัวบุษบงนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ